เราทราบดีแล้วว่าพี่น้องคริสเตียนเนี่ยหรือว่าคริสตังเนี่ยนะเราใช้เป็นภาษาไทยที่อาจจะต่างกันบ้างนะครับแต่ก็จริงเราคือชาวคริสต์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะนับถือนิกายไหนเรานับถือในองค์พระผู้เป็นเจ้าเหมือนกันพระองค์เป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้และพระเจ้ารักมนุษย์ได้สร้างมนุษย์มาอย่างดี นะครับเราเองจึงถือว่าหลักคำสอนที่สูงที่สุดก็คือนำความรักของพระเนี่ยไปสู่ผู้อื่นและเพื่อนมนุษย์อย่างที่พระเจ้าทรงรักเรา ความรักจึงถือว่าเป็นหัวใจของศาสนาของเรา และเมื่อไปสู่ภาคปฏิบัติก็คือวันทุกวันเราลมหายใจเข้าออก เรามีอยู่เพื่อที่จะรักมีอยู่เพื่อที่จะออกไปรับใช้ นะหน้าที่ของคริสตชนคือทำอย่างนี้ถ้าไม่เช่นนั้นเราก็ไม่ได้ชื่อว่าเป็นคริสตชน นะการทำเช่นนี้เรายึดตามหลักคำสอนของพระเยซูเจ้า ซึ่งพระองค์ได้ตรัสและก็สอนให้เราออกไปรักเพื่อนมนุษย์ นะครับนะเหมือนกับเรารักตนเองอย่างไรก็รักเพื่อนมนุษย์แบบนั้นพระเป็นเจ้าทรงรักเราอย่างไรเราก็ออกไปรักคนอื่นอย่างนั้นรับใช้พวกเขานี่คือภาพโดยรวมซึ่งเชื่อว่ามนุษย์เราลึกๆทุกคนต้องการเรื่องนี้ และถ้าทุกคนได้รับความรักทุกคนก็จะมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตในโลก
ครับผม ก็ จริงๆแล้วอยากจะ เสริมจากคุณพ่อ วีรชนนะครับในส่วนนั้นก็คือแท้ที่จริงแล้วหลายคนคงจะทราบในเรื่องของบัญญัติสิบประการนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนทราบดีในบัญญัติสิบประการของคริสต์นะครับในนี้พระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยก็ได้กล่าวกับเราทั้งหลายว่าในบัญญัติสิบประการนั้นเนี่ยพระองค์ทรง สรุปออกมาเป็นสองข้อเท่านั้นนะครับข้อหนึ่งก็คือให้รักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดของเราสองก็คือรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองดังนั้นถ้าเราเอาสองสองอย่างนี้นะครับมาใช้ในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเราทั้งหลายก็สามารถจะเป็นผู้หนึ่งที่จะสร้างสันติสุขให้กับชุมชนได้และเพราะเรารักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจเราก็จะไม่ทำอะไรที่มันเสียหายนะครับต่อการถวายพระเกียรติยศแด่พระเจ้าดังนั้นถ้าเรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองเราก็จะไม่ทำร้ายซึ่งกันและกันนั่นคือบทบัญญัติที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสอนเราไว้และเป็นคำสอนที่จะนำไปปฏิบัติได้อย่างแท้จริงเพื่อให้สังคมนั้นอยู่ในความสงบเรียบร้อยครับ
ครับสำหรับพ่อเองทางคริสต์เนี่ย นอกจากนับถือพระเจ้าแล้วสิ่งที่เราแสวงหากันประจำก็คือ เอ่อศึกษาพระวาจาจากพระคัมภีร์ นะครับเราจะมีพระวาจาของพระเจ้าเอ่อเอาไปปฏิบัติพระองค์สอนอย่างไรเราจะเรียนรู้จากพระคัมภีร์เรามีพิธีกรรมที่มาที่โบสถ์ด้วยนะครับแล้วก็มารับศีลศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้เราจะไม่ถูกทิ้งไว้ที่นี่เพราะฉะนั้นอยากเตือนพี่น้องคริสตชน การเป็นคริสตชนแล้วมาที่วัดออกไปแล้วเราไม่สามารถรักเพื่อนมนุษย์อันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงไม่มีประโยชน์ที่เราจะมาวัดท่านมาวัดแล้วจะต้องนำสิ่งต่างๆนี้ออกไปปฏิบัติเมื่อเราอยู่ในโลก เพราะนั้นพระเจ้าขอให้เราเออไม่ใช่เชื่อในพระเจ้าเท่านั้นแต่เชื่อแล้วจะต้องมีกิจการความรักพิสูจน์รักแล้วก็ต้องออกไปรับใช้เมื่อรับใช้ก็จะเป็นอย่างอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าเราก็จะมีสันติสุขในการมีพระเจ้าอยู่กับเราเพราะฉะนั้นอยากเห็นคริสตชนนั้นอย่าเป็นคริสตชนแต่เพียงการแสดงออกภายนอกแต่อยากเห็นพวกเขาเป็นของจริงปฏิบัติจริงไม่สร้างภาพออกไปรักและช่วยเพื่อนมนุษย์เป็นต้นในยุคของโควิดเช่นนี้นะครับพวกเขาต้องการความช่วยเหลือมากคริสตชนห้ามนิ่งเฉยต้องออกไปรักพวกเขาอย่างแท้จริง
ถ้าจะพูดถึงในปัจจุบันนะครับสังคมเราเนี่ย สิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คือ สันติภาพหรือสันติสุขใช่ไหมครับ แล้วประเด็นตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะเนื่องจากว่าคนในปัจจุบันผมอาจจะแบ่งเป็นสามประเภทนะครับประเภทแรกก็คือพวกที่สร้างความแตกแยกนะครับคนพวกนี้เนี่ย มีอะไรก็จะชอบเอาเรื่องคนนู้นไปว่าคนนี้คนนี้ไปว่าคนนั้นแล้วก็ก่อให้เกิดความแตกแยกกลุ่มคนที่สองก็คือไม่ยุ่งเกี่ยวใครเลยนะครับอยู่นิ่งๆปลีกวิเวกสันโดษนะครับใครจะเป็นตายร้ายดีอะไรก็ช่างฉันไม่สนใจอาจจะ อาจจะบอกว่าความความดีก็ไม่ทำความความชั่วก็ไม่ปรากฏอะไรประมาณนี้แต่ว่าบุคคลที่สามเนี่ยสิสำคัญมากคือคนที่สร้างสันตินะครับคือคนที่สร้างสันติ เราทั้งหลายที่เป็นคริสต์เนี่ยถูกสอนให้เป็นผู้ที่สร้างสันติพระคัมภีร์พูดชัดเจนนะครับในพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษใช้คำว่าให้เราเป็น peacemaker นะครับก็คือเป็นผู้สร้างสันตินะครับดังนั้นถึงแม้เราจะ เราที่เป็นคริสตชนเราต้องไม่ใช่ ไม่เพียงแต่ไม่สร้างความแตกแยกเราเพียงแต่ ไม่ใช่อยู่เฉยๆเท่านั้นแต่เราต้องมี action เหมือนอย่างที่คุณพ่อวีรชนได้บอกก็คือออกไปสร้างสันติด้วยนะครับที่ไหนก็ตามที่มีความแตกแยกเราจะเข้าไปเพื่อการคืนดีที่ไหนมีการที่ดูเหมือนไม่สงบสุขเราจะเข้าไปเพื่อความรักของพระเยซูเจ้านั้นได้เข้าไปถึงชุมชนนั้นเพื่อเกิดสันติสุขอย่างแท้จริงนะครับอยากจะบอกว่าคริสตชนเราเนี่ยเน้นสอนให้เราเป็น peacemaker นะครับสร้างสันติสุขถ้าทุกทุกที่ทุกคนเป็นอย่างนี้นะครับผมเชื่อว่าสังคมเราน่าอยู่ครับมีความสุขแน่นอน
ขออำนวยพร ศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระเทพสิทธิเวที เจ้าวาด วัดเนินพระเจ้าคณะจังหวัดระยอง ขออำนวยพรท่านทั้งหลาย ที่ สดับ รับฟังข้อมูล ธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขออำนวยพร หลักธรรมคำสอนทางด้านพระพุทธศาสนามูลเหตุเดิมจริงๆแล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้โดยพระองค์เองไม่มีครูบาอาจารย์สั่งสอนตรัสรู้เรื่องของอริยสัจสี่คือทุกข์ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าการทนได้ยากสมุทัยซึ่งแปลว่าสาเหตุของการเกิดทุกข์นิโรธแปลว่าความดับทุกข์และมรรคทางดำเนินหรืออุบายเป็นเครื่องดำเนินไปถึงความดับทุกข์นี่หลักคำสอนแห่งพระพุทธศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสาเหตุของความเป็นทุกข์คือการเกิดเป็นต้นตรัสเรื่องของสมุทัยสาเหตุของการสาวหาไปถึงความทุกข์อันได้แก่ตัณหาความทะยานอยากเป็นต้นความดับทุกข์คือทุกข์ที่เกิดทางกายทางวาจาและทางจิตใจ ถ้าเกิดทุกข์ที่ไหนท่านสอนให้ดับที่นั่นตัวอย่างเช่นทุกข์เกิดที่ใจขอเราท่านทั้งหลายจะเป็นทุกข์ประเภทไหนก็ตามขอให้ดับที่ใจนั้นและมรรคอุบายแห่งการดำเนินไปถึงความดับทุกข์มรรคมีองค์แปดประการซึ่งมีสัมมาทิฏฐิ ซึ่งแปลว่าความเห็นที่ถูกต้องความเห็นที่เหมาะที่ควรที่เป็นไปด้วยเหตุด้วยผลเป็นต้นสัมมาสมาธิแปลว่าการรักษาจิตของตนไม่ให้หวั่นไหวไปตามกระแส นี่มูลเหตุเดิมคำสอนทางด้านพระพุทธศาสนาแต่ในยุคปัจจุบันนี้ผู้สอนผู้ปฏิบัติไม่ได้ถามไม่ได้คิดไปถึงมูลเหตุเดิมว่าพระพุทธศาสนาเกิดได้ด้วยคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คืออริยสัจสี่ซึ่งแปลว่าธรรมะเป็นของสัจจริง หรือเป็นของจริงเป็นของแท้ระยะหลังๆคนยุคใหม่ไม่ได้ถามไม่ได้สืบทอดไปถึงมูลเหตุเดิมยกตัวอย่างถ้าไปในกระทรวงศึกษาธิการจะมีคำย่อแห่งพระพุทธศาสนาว่าทุ สะนิมะทุก็คือทุกข์สะก็คือสมุทัยนิก็คือนิโรธมะก็คือทางดำเนินไปถึงความดับทุกข์ทั้งแปดประการทั้งแปดข้อทั้งที่อาตมาภาพได้อัญเชิญมาให้ท่านทั้งหลายรับรู้ว่าพระพุทธศาสนาสอนเรื่องการพ้นทุกข์สอนเรื่องการนำความสุขมาให้ความสุขที่จะนำมาก็คือการเกิดการประพฤติที่สุจริตการสุจริตทางกายทางวาจาและทางจิตใจนั่นเองคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยรวมแล้วมี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสที่ใช้ปฏิบัติได้เรียบง่ายที่สุดเห็นจะมีอยู่สามข้อด้วยกันคือหนึ่งสัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่กระทำความชั่วโดยประการทั้งปวงกุศลสูปสัมปทาการยังความดีให้ถึงพร้อมและสามสจิตตปริโยทปนังการยังจิตของแต่ละท่านหรือของตนให้ผ่องใสไม่ให้เศร้าหมอง นี่องค์รวมของการที่จะประพฤติปฏิบัติเป็นอุดมการณ์ชั้นแรกที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานไว้ เรียกว่าอุดมการณ์ทางด้านพระพุทธศาสนามีอยู่สามข้อคือการไม่กระทำความชั่วโดยประการทั้งปวงทำความดีให้เกิดขึ้นแต่ละวันแต่ละวันการทำความดีก็คือการทำหน้าที่ของพลเมืองดีนั่นเองการยังจิตของแต่ละท่านของแต่ละทนให้เกิดความผ่องใสไม่ให้เศร้าหมองไปด้วยอุปกิเลสซึ่งเกิดจากความโลภจัดโกรธจัดและหลงจัดเป็นต้นทั้งสามประการนี้เราท่านทั้งหลายพุทธศาสนิกชนทั้งหลายพุทธบริษัททั้งหลายนำไปใช้ได้นำไปประพฤติได้ทุกท่านทุกคนหลักธรรมของพระพุทธศาสนาที่ว่ามี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นจะนำไปใช้ก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นมีศีลคือการรักษากายวาจาให้เรียบร้อย มีสมาธิการรักษาจิตของตน ไม่ให้หวั่นไหวไปตามกระแส มีปัญญาหรือความรอบรู้ในกองสังขารหรือในหน้าที่ การงานของแต่ละท่านของแต่ละคนให้เกิดความโปร่งใส ให้เกิดการสว่างไสว ให้เกิดความสุขทั้งสามประการนี้เรียกว่าไตรสิกขา ที่พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทได้นำไปขยายผลและ ปฏิบัติให้เกิดความสุขในแต่ละท่านในแต่ละคนในแต่ละสังคมในแต่ละสถานที่คือศีลสมาธิปัญญาถ้ามีอยู่ในบุคคลใดแล้วบุคคลนั้นก่อให้เกิดความสุขให้ก่อให้เกิดความเฉลียวฉลาดและก็กดก่อให้เกิดความเจริญสืบต่อไปผู้ที่นับถือศาสนาพุทธต้องไม่ประมาทต้องมีสติ ระลึกได้ก่อนทำก่อนพูดหรือก่อนคิดเพราะสตินี้อยู่ในตัวคนผู้ใดผู้นั้นไม่ก่อให้เกิดความผิดพลาดคลาดเคลื่อนผู้ใดที่มีสติมีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวก่อนทำก่อนพูดก่อนคิดนั้นท่านเรียกบุคคลผู้นั้นว่าเป็นผู้มีชีวิตที่ประเสริฐตรงกันข้ามเมื่อปราศจากสติแล้วกลายเป็นคนประมาทผู้ที่ประมาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าเหมือนกับคนตายแล้วอันว่าคนตายแล้วนี้ไม่สามารถที่จะไปกระทำการใดๆได้เลยคนที่ปราศจากสติคนที่ตั้งอยู่ในความประมาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุปมาเหมือนกับคนตายแล้วเหมือนกับงูที่ตายแล้วไม่สามารถที่จะเลื้อยไปไหนได้ก็ขออำนวยพรว่าขอเราท่านทั้งหลายในสถานการณ์เช่นนี้ขอเราทั้งหลายอย่าประมาท จงมีสติมีสัมปชัญญะรักษาตนให้ปราศจากความทุกข์ความโศกโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนซึ่งท่านทั้งหลาย ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมะวาลา ท่าน ผู้ชมที่เคารพทั้งหลายครับ ผมนายไพศาลอับดุลลอฮ์ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดระยองครับหลักคำสอนของศาสนาอิสลามนั้นแบ่งออกเป็นสาม หนึ่งก็คือ หลักความเชื่อความศรัทธา สองหลักนิติศาสตร์ก็คือการดำรงชีวิตประจำวัน สามก็คือหลักคุณธรรมซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องไป ปฏิสนธิหรือสัมพันธ์กับบุคคลอื่นต่อไปครับนั่นก็คือหลักคุณธรรมครับ สาเหตุที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้คุณธรรมนั่นก็คือ เรา ต้องอยู่ร่วมกับสังคมทั่วๆไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเรียกกันว่าพหุวัฒนธรรม ถ้าหากว่าเราใช้กับการดำรงชีวิตใช้คุณธรรมเนี่ยมันจะเป็นการที่จะแสดงออกถึงตัวตนของเราที่เป็นอยู่แล้วก็สามารถที่ให้สังคมบรรดาผู้ทั้งหลายมีความสุขได้ครับ ในข้อนี้นั้นต้องนำเรียนก่อนว่าหลักใหญ่ๆของการประพฤติปฏิบัติก็คือหน้าที่ หน้าที่ของเรานั้นในบริบททางสังคมเรามีหน้าที่หลากหลาย ในวันเดียวกันนั้นเราสามารถทำหน้าที่พ่อได้ ทำหน้าที่ลูกได้ทำหน้าที่ผู้บริหารได้แต่สำคัญว่าเรานั้นสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกต้องหรือไม่ ในคำสอนของอิสลามนั้น บอกว่าทุกคนมีหน้าที่ที่รับผิดชอบและทุกคนนั้นจะต้องถูกสอบสวนจากหน้าที่ที่ตนรับผิดชอบนั้นฉะนั้นในองค์กรใดๆก็ตามถ้าเป็นองค์กรที่เกี่ยวกับ บทบัญญัติที่จะต้องดำเนินการนะครับเราก็มี การดำเนินกิจกรรมชัดเจนเช่น ถ้าเราเป็นผู้บริหารระดับ เอ็ม ดี เราก็มีแผนกต่างๆนะครับไม่ว่าเป็นแผนก คิว เอ คิว ซี หรือ สิ่งที่ต้องรับผิดชอบทั้งหมดฉะนั้นถ้าทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองอย่างความสมบูรณ์แล้วแน่นอนพวกเราทั้งหลายจะมีความสุขร่วมกันครับ วันนี้ขณะนี้นั้นเป็นช่วงวิกฤตของโควิดอยากให้บรรดาพวกเราทั้งหลายนั้นประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งของพระท่านจุฬาราชมนตรีในฉบับที่แปดโดยเคร่งครัดเพื่อให้บรรดาพวกเราทั้งหลายนั้นก้าวข้ามสิ่งที่บรรดาพวกเราทั้งหลายประสบอยู่คนนี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกบันเทดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์